สวัสดีครับทุกคน วันนี้คณิตศาสตร์ไทบ้านไม่ได้มาเดาเลข แต่จะพาไปดูสูตรโหดที่เข้ามาต่อเนื่อง 27 งวดติด และยังมีสูตรปี 67 ที่เด่น 4 ตัวแตกต่อเนื่องเหมือนกัน คลิปนี้ผมจะคำนวณให้ดูสดๆ และท้ายคลิปเราจะได้ชุดสรุป 2 ตัวบนล่างที่มั่นใจว่าใครดูจนจบ มีโอกาสแตกเหมือนงวดที่ผ่านมา ที่เราพาแตกบน 62 วันที่ 19 กันยา 68 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทบ้าน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ทั้งแฟนประจำและแฟนใหม่ครับ คลิปนี้ผมมีแนวทางหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 22 กันยา 2568 เป็นเลขที่ได้จากการคำนวณตามสูตร บวกวิเคราะห์จากสถิติย้อนหลัง ต้องย้ำให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ แนวทางนี้ไม่ใช่เลขล็อก ไม่มีสูตรไหนแม่น 100%เพราะหวยคือการสุ่ม สิ่งที่ผมให้คือแนวทางเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจเท่านั้น ถ้าเลขถูกใจก็ลองตามดูครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลย ขอให้เล่นอย่างมีสติ ไม่ทุ่มจนกระทบชีวิต และสนับสนุนเฉพาะสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้น สรุปสั้นๆครับ คือเลขนี้เป็นแนวทางจากสูตร ไม่ใช่เลขฟันธง ใช้ประกอบกับเลขที่ชอบ เล่นพอดีไม่เดือดร้อน ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันทุกคน ถ้าพร้อมแล้วไปดูแนวทางงวดนี้กันเลยครับ
ตะกี้เป็นเสียงจาก AI นะครับก็สวัสดีอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทบ้านนะครับ ในคลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางลาวพัฒนานะครับประจำงวดวันที่ 22 กันยายน 68 นะครับ งวดที่แล้วก็แตก 6226 เนาะก็ยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลด้วยนะครับ เรามาตามสูตรนี้นะครับเด่นบนล่างนะครับ 30,000 กว่าสูตรนะครับเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับ เลขมีทั้งหมด 10 ตัวนะครับผมแบ่งเป็น 3 กลุ่มเหมือนเดิมนะครับซ้ายมือ 815 นะครับกลุ่มที่ 1 นะครับกลุ่มที่ 2 4 ตัวตรงกลางนะครับ 4627 นะครับขวามือสูตรที่3โอ้ไม่ใช่กลุ่มที่ 3 039 นะครับ ผมก็จะนำสูตรจะนำเลขเหล่านี้นะครับไปเทียบกับสูตรคำนวณมือนะครับ ผมแคปไว้แล้วนะครับ ทีนี้เราไปต่อกับสูตรคำนวณมือกันนะครับ เรามาตามกันต่อที่สูตรคำนวณมือนะครับลาวพัฒนาวันที่ 22 กันยายน 68 นะครับ ก็ให้ทุกคน เรียงผลรางวัลงวดล่าสุดแบบนี้นะครับ แต่ก็ให้สังเกต ลูกศรนะครับสังเกตลูกศร สูตรเดิมสูตรเก่านะครับสูตรทำมาหากินนะครับ ให้ใช้หลักร้อยนะครับ หลักร้อยคือเลข8นะครับ เราก็นำหลักร้อยมาตั้งเลยเลข8แล้วบวก1เป็น9บวก1เป็น10เอาเฉพาะเลข0นะครับ แล้วบวก1นะครับก็เป็น1นะครับแยกเป็นกลุ่มที่2นะครับพอได้1บวก3ก็ได้4เนาะ บวก1เป็น5บวก2เป็น7นะครับ แต่ผมจะใช้แค่ซ้ายมือ8901นะครับ ในการเทียบชนในการจับชุดนะครับ ต่อไปสูตรที่2นะครับ ให้ดูวิธีคิดสูตรด้านล่างนะครับ ให้ใช้หลัก10บวกหลัก10บวกหลักหน่วยบน3ตัวนะครับ แล้วก็บวก10ล่างนะครับ8ตัวนะครับผลลัพธ์บวก5บวก3นะครับ ทีนี้ดูวิธีคิดสูตรไม่ใช่ดูตัวอย่างนะครับ ดูตัวอย่างด้านบนนะครับ หลัก10บนคือเลข6นะครับบวกเลข6เนาะหลัก10มัน2ตัวนะครับแล้วหลักหน่วยบน3ตัวนะครับก็คือเลข2นะครับ และหลัก10ล่างก็คือเลข0เนาะ8ตัวนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับและบวกเลขคงที่เลข5นะครับ ก็เท่ากับไปเลยนะครับ และเลข5คงที่นะครับ เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ เดี๋ยวผมทำลูกศรชี้ให้ดูนะครับเรามาบวกกันก่อนนะครับ6บวก6ได้12นะครับ2บวก2ได้4 4บวก2ได้6นะครับ6บวก2ได้8นะครับ เราก็ข้ามเลข0มาเลยโชคดีไปไม่ต้องบวก เลข8ข้ามมาบวก5คงที่เลยนะครับ8บวก5ก็ได้13นะครับก็เอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับเลข3และบวก3คงที่ก็ได้เลข6นะครับ นี่นะครับนี่ดูลูกศรชี้นะครับ หลัก10บนก็คือเลข6นะครับ2ตัวนะครับ หลักหน่วยของไอ้3ตัวนะครับเลข2นะครับ นี่นะครับ และหลัก10ล่างก็คือเลข0ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสีลูกศรก่อน บางงวดมันไม่ใช่เลข0นะครับ ก็เลยต้องทำให้ดูให้เข้าใจตรงนี้เลยนะครับก็ดึงลงมาให้ครบ8ตัวนะครับ หลัก10ล่างนะครับ เอาลงมาให้ครบ8ตัวเด้อ นี่นะครับ เลข5เลข5คงที่ก็ตัวนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อน ผลลัพธ์ได้3นะครับก็บวก3ก็ได้6ตัวนี้นะครับ ก่อนจะจับชุดนะครับเดี๋ยวผมแคปก่อน พื้นที่ไม่พอนะครับ ไม่มีที่ให้จับชุดนะครับ เดี๋ยวแคปไว้ก่อน และนี่คือเลขโปรแกรมนะครับเดี๋ยวขยายให้ดูก่อนนะครับแล้วจะวางด้านบนนะครับ นี่นะครับแล้วไปเอาสูตรคำนวณมือที่แคปไว้นะครับ มาแล้วนะครับลองเทียบกันดูนะครับ3 กับ 6นะครับ3 กับ 6 3 กับ 6ชนตรงไหน ไม่ชนสูตรที่1นะครับ โอ้ลืมทำกรอบ ลืมทำกรอบให้เลขโปรแกรม เลขโปรแกรมตรงกลางนะครับเดินบ่อยนะครับ4 6 2 7นะครับ3 กับ 6โอ้มันชนตรงกลาง เลข6ขวามือเลข3ฉะนั้นให้เน้นเลข6เด้อ แล้วก็จับซ้ายขวาเอานะครับ เน้นเลข6แล้วก็จับซ้ายขวาเอา8901จับ8901ด้วยนะครับ ตกลงมันมีกี่ตัวนี่ มันชนเลข6เนาะวิ่งรูดเลข6นะครับรองเลข3งั้นเอาเลข6ก่อน เอาเลข6ก่อนเด้อ เอาซ้ายมือก่อนเนาะซ้ายมือเลขโปรแกรมนะครับ815นะครับเอาเลข6จับนะครับ ก็68 61 65แล้วก็จับทางขวา60 63 69เอาเลขโปรแกรมกลุ่มที่1ด้วยนะครับ68โอ้68มีแล้วเนาะ8901 8901โอ้ก็มาครบนี่ ได้ครบเลย นี่นะครับ สูตรคำนวณมือสูตรที่1 8901มาครบเลยนี่8นี่9นี่0นี่1โอ้มาครบเลย ต่อไปตัวรอง เลข3นะครับ38นะครับจับซ้ายมือเลขโปรแกรม815นะครับ แล้วก็31นะครับ35จับทางขวา30 33 39นะครับ นี่เดี๋ยวจะขยายให้ดูนะครับ ตัวใหญ่พอแล้วเนาะประมาณนี้เนาะ ทวนอีกทีนึงนะครับตัวเน้นเลข6นะครับ68 61 65 60 63 69ตัวรองเลข3นะครับ38 31 35 30 33 39นะครับ ทั้งหมดนะครับตรงกลับบนล่างนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับสูตรก็สอนไปแล้วนะครับเทคนิคการจับชนก็สอนไปแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นคุณนะครับที่ต้องตัดสินใจกันเองนะครับ แล้วแต่ชอบเด้อใครชอบเลขไหนก็จับเลขนั้นนะครับ อันนี้ผมจับให้บางงวดก็แม่นบางงวดก็ไม่แม่นงวดที่แล้วก็เข้า62เนาะ2662นะครับก็เข้าอยู่ก็ยินดีอีกครั้งนะครับสำหรับผู้ที่ถูกรางวัลนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ มั่งมีเงินทองขอให้ทุกคนถูกรางวัลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหากเพื่อนๆ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ